Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> กับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้เบาๆพอ <laughs> อ่าก็กลับกันมาแล้วนะครับอ่าบ่ายๆช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างนี้นะครับอืมน่าจะลงช่วงบ่ายๆเย็นๆนั่นแหละถ้าพูดถึงนะครับแต่ผมก็เพิ่งเปิดเข้าเกมมาครั้งแรกนะวันนี้นะอ่ะไปดูการแข่งขันหน่อยนะครับว่าจะมีอีเวนต์อะไรจะตีแย่งชิงอะไรกันในวันนี้นะครับเออบอนนิตาโซราป่ะ <laughs> โซราหรือเปล่า <laughs> อ่าเป็นการปลดล็อกนะครับแต่ว่าตีดีไหมโอ้ยไม่ดูเดือดเท่าไหร่ถ้าพูดถึงนะครับอ่าตี JW ก่อนดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะครับเอาอันที่มันเดือดๆเลยเช้าๆนะครับยังไงผมต้องได้ JW นะก็จะเอาเป็นหูโหดไปแล้วไหมเนี่ย <laughs> ฝั่งโน้นมันโหดไปไหมเนี่ยอ่าผมก็จะเอาเป็นเอาน้ำที่มันไม่โหดร้ายก็เท่าไหร่ก็แล้วกันนะเอาเป็นเฮ้ยต้องเอาน้ำไปสองตัวเลยนะให้ดีก่อนนะ <laughs> ตัวสุดท้ายนี่โคตร damage เลยนะครับอืมต้องคิดให้ดีก่อนนะครับเอาตัวนี้ล่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะไหวไหมเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนี่ยถามตรงๆเลยว่าจะไหวไหมเนี่ยแล้วก็เอานกตัวที่ไม่ชำนาญเท่าไหร่ก็แล้วกันเอาเป็นนกตัวนี้ไปลุย <laughs> ผมคิดว่าชนะได้แหละไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉันนี่ก็จะเก็บไว้หนึ่งดีป่ะ <laughs> มายับกูก็ไม่ตายหรอกจะบอกให้ <laughs> เป็นมายับฉันก็ไม่ตายฉันอึดอมตะนั่นไงเปลี่ยนมาแล้วโดนยับแน่นอนนะครับตัวนี้นะมันแบนแบน <laughs> อ่าผมก็จะป้องกันหนึ่งป้องกันสองเพราะมันเก็บไว้หนึ่งไงอ่ามันเก็บไว้หนึ่งนะครับมาเลยมันมีสามแล้วชิบหายจัดจัด <laughs> โอเคตาหน้านี่แหละมันมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับปัญหาจัดเลยนะทำยังไงดีวะเนี่ยเอ่อเดี๋ยวจะแก้ทางด้วยอย่างนี้นะครับผมก็จะ <laughs> มาเลยจะแก้ทางด้วยอย่างนี้นะครับ <laughs> ตาหน้าฉันก็มีเจ็ดแล้วไหนมีแค่สี่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> ไม่โจมตีว่าโอเคเมื่อไม่โจมตีนะผมก็จะยังไงก็ต้องล่อหลอกให้มันโจมตีนะอืมทำอย่างนี้นะครับหนาเข้าหนึ่งก็ยังดีโอเค <laughs> มันมีห้าทีนี้มันใส่แน่มันใส่แน่ๆตายโจมตีสี่เหลือไม่หนึ่งอีกรู้มากจริงๆไอ้บอทสมัยนี้ <laughs> ปุ๊บอืมตัวนี้แหละเอาไว้จัดการทั้งหมดนะครับปุ๊บเปลี่ยนตัวมันเหลือหนึ่งนะครับจำเอาไว้นะครับอืม <laughs> หนึ่งสอง เฮ้ยไม่พออ่ะต้องสามสี่เลยเหรอแล้วก็เก็บไว้เพื่อนสามนะครับ โอ้โห ต้องโจมตียันสี่มันขาดไปนิดนึงไม่งั้นโจมตีสามก็พอนะครับอืม <laughs> มาเลยเวโรซิแรปเตอร์แกมีสี่แกล้มฉันได้อยู่แล้วโจมตีสี่โจมตีหนึ่งฉลาดมาก แต่ผมก็บ่ยั่นนะครับเพราะว่าผมก็จะเรียก stack มันให้หมด <laughs> โอ้เข้าหนึ่งก็ยังดี ไม่นะบาดเจ็บแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ทีนี้เราเมิง ใส่แน่มันมีห้าแล้ว ฉันโดนโดนเจนสองฆ่าเลยนี่ตายโอ้โหเรียบร้อยแต่ก็เข้าแผนการของเรานะครับในการล่อหลอกนะครับปุ๊บ โอเคทีนี้ก็โจมตีได้สบายๆนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยไม่เท่าไรป้องกันหนึ่งป้องกันสองอยู่เรียบร้อย <laughs> ตายซะ เงียบ <laughs> มามีเลือดพันหกฉันก็ไม่กลัว <laughs> เพราะฉันเตรียม stack ไว้ให้นายเต็มไปหมดแล้ว อันนะเก็บไว้สี่ก็ไม่มีความหมายนะครับ <laughs> เพราะฉันเตรียมไว้ให้นายเต็มแม็กเลย <laughs> ตายซะ ให้รู้ซะมั่งว่าใครคือจระเข้ที่แท้จริงไม่ไหน เรียบร้อย <laughs> ว่าชนะซะแล้วนะครับอืม ทำงับปากใหญ่เลย <laughs> มายกแรกก็ผ่านไปนะครับยกสองเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเด็กเกเรนะครับ เอ่อโอ้โหสองพันฝ่าเลยนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สองพันฝ่าใช่ไหมดังนั้นผมก็ต้องเอา T-REX ไปตัวแล้วกันแล้วก็เอาต้องเอาน้ำที่แบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยนะ ต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอ้ยเผื่อเผื่อมันเปลี่ยนมาแยบไม่ตายไม่ตาย แล้วเอากินพืชที่มันแบบว่า ไม่ได้กินพืชเรามีน้อย <laughs> ต้องใช้สอยยังประหยัดเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะผมว่าไหวนะไปเลย <laughs> ต้องเปลี่ยนตัวเล่นแท็กเทคนิคกันหน่อยนะแต่มันไม่มีน้ำ โอ้ย สิวสิวโจมตีเลย <laughs> เล่นมันก่อนนี่นะ เป็นไงล่ะกล้าไหมล่ะ <laughs> ต้องเปลี่ยนตัวอย่างแน่นอนนะผมเดานะอืมนั่นไงเปลี่ยนตัวอุ้ยเอา T-REX ออกมา ถ้ากูโดนงับก็แย่มกันเลยเนี่ยไม่โดนว่ะ ชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยหกร้อยเปลี่ยนตัวสิ เฮ้ยไม่เปลี่ยนดีฟ้าผมจะ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองไปเลยอืม <laughs> เพราะตาหน้ามันมีสามไงป้องกันสองนะครับถึงจะอยู่ มาเลย ไม่โจมตี <laughs> ทีนี้แหละอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนตัวอย่างไวนะครับชึบอืม ลดพลังโจมตีมันแล้วก็ป้องกันแค่สองพอ <laughs> อันแน่ป้องกันสองเหมือนกันกลัวตาย แต่มันมีสี่แล้วนะครับ อืม มันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆ โอเค เปลี่ยนตัวเหลือสามนะครับ <laughs> ก็ยังล้มฉันไม่ได้อยู่ดี <laughs> เอ้า ไม่กล้าโจมตีนะครับ อืม ผมก็นึกว่ามันจะโจมซะแล้ว ถ้ามันโจมนี้ผมเน่าเลยนะ ยังไงก็ต้องเอาพืชตามไปนะครับ อืม แล้วก็ ป้องกัน T-REX นี่มันจะต้องกลับถึงหกร้อยเลยนะ หกร้อย ป้องกันหนึ่ง ป้องกันสอง เก็บไว้หนึ่ง โอเค นานไหวไหม อุ้ยมีหกเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายจัดจัด <laughs> ถ้าเปลี่ยนตัวมาเราตาย โอ้นั่นไง ชิบหายจัดจัดเลยนะ อืม โจมตีห้า ง่ำผมตายนะ เอื้อเรียบร้อย อืม <laughs> แต่ฉันก็มีห้าเหมือนกัน <laughs> ฉันจะโจมตี ไม่ได้ว่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นน้ำลงมานะครับ อืม ต้องเล่นให้มีแบบแผนนะครับ แล้วก็โจมตีหนึ่ง โจมตีสองนะครับ ก็พอแล้ว แล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> มาเลย ตายซะ ไม่นะ เฮ้ย ตะกี้ป้องกันก็ได้นะ เนอะเออ ถ้าเราป้องกันแล้วก็เก็บ stack ไว้เพื่อนเป็นเพื่อนจะได้มีสี่นะ อืม ผมก็ลืมไปเลย ชิบหายแล้ว เอ้า โชคดีจะจัดมันไม่กล้าโจมตีนะครับ อ่า เก็บ stack ไว้เพื่อนหมดเลยนะครับ อืม <laughs> นี่นะ มาเลย ไอ้เล็บยาว <laughs> ฉันไม่กลัวแกหรอก แกต้องโจมตีฉันยันหกถึงจะล้มได้ <laughs> โจมตีห้าอีกแล้ว โอ้รู้มาก เอือบผมตายนะ อืม T-REX หกร้อยต้องโจมตียันสี่เลยว่ะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ เผื่อ stack มันด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อมันเก็บ stack ไว้ให้ตัวหลังด้วยนะครับ อืม สามร้อยเลยเหรอ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็เก็บไว้หนึ่งอ่ะ เอามันไม่เก็บไว้ตัวหลังนะครับ ผมด้อง <laughs> ด้องไหม ไม่ด้องนะ มาวัดดวงกันนะครับ อืม มาเลย <laughs> นายมีสี่นายกล้าโจมไหม ผมว่ามันไม่กล้าโจมตีนะครับ นี่แหละคือปัญหาที่มันไม่กล้าโจมตีนะครับ ถ้ามันป้องกันสี่ผมเน่านะครับ แต่ถ้าเกิดผมเก็บไว้ห้าแล้วมันมีแปดนี่ผมก็เน่าเหมือนกันนะครับ อืม โจมตีเลย นั่นไง เห็นไหม ผมด้อง <laughs> ตายเลยมาโดเอ้ย แพ้เลยนะครับ อืม มันมีห้าโอ้โห รู้งี้ป้องกันก็ดีอ่ะ <laughs> โอ้โหเฮ้ย แพ้เลยนะครับ งับโดนทีบไงท้องไปเลย โอ้แพ้ไปแล้วนะครับ อืมสงสัยต้องเอาจริงแล้วว่ะถ้าไม่เอาจริงไม่ได้แล้วนะเพราะว่ารู้สึก เครียดแค้นเครียดแค้นมันมาก <laughs> ผมก็จะเอาตัวนี้ออกมานะครับชึบนะแล้วก็นี่ใส่เข้าไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทีนี้จะบวกบวกแบบสุดๆเลยนะแล้วก็เอา ต้อง กัดให้พิการไปเลย <laughs> แล้วก็เอาพืชอีกหนึ่งตัวนะอืม พืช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 ก็ตัวนี้แหละ เอาออกมานะครับอ่ะไปเลย <laughs> ทีนี้แหละฉันจะเอาให้แกตายให้ได้ <laughs> ก็โจมตี กดดันมันหนึ่งเดียวไม่นะมาเลยเหลือพันหกนะครับ มันมีเท่าไหร่มันมีสอง <laughs> เปลี่ยนตัวอย่าไปกลัว ต้องต่อสู้ให้ได้นะครับอย่าไปกลัวนะครับ มันมีสองฉันจะป้องกันสอง ปั๊บมันมีสามมันเล่นสเต็ปเดิมเลยนะครับอืม กัดไหม ไม่กัดว่ะ เมื่อไม่กัดนี่แหละฉันจะป้องกันสาม ชิบหายแล้วมันมีหกนะครับ ผมตายโอ้โหเอาแย่ตายแล้ว แต่โหโจมตีหกตายแล้วนะครับอืมแต่ก็ไม่เท่าไหร่ มาเลย <laughs> ไม่เท่าไรหรอกโจมตีหนึ่งโจมตีสองก็พอแล้วนะครับแล้วตัวนี้ก็ สามร้อยเลยเหรอ สามร้อย ป้องกันหนึ่งป้องกันสองโอเคทีนี้แหละชนะแน่ <laughs> ไม่นะฟาดห่างเขาให้นะครับอืม มาเลย มาไม่ต้องร้องแอออกมา <laughs> ไอ้เล็บยาวมาเจอกัน นั่นกูรู้แล้วว่ามึงต้องทำยังไงกูเตรียมไว้ให้มึงหมดแล้ว <laughs> นานป้องกันหนึ่งแหมแสบนัก <laughs> มีเจ็ดใส่มันเลยเดี๋ยวมันจะต้องใส่หกแน่ๆนะครับ ใส่เจ็ดโอเค นี่แหละทีนี้แหละ <laughs> ชนะแน่โอ้โดนตบไปสามทีโอ้ยโหดจะจัด <laughs> ฉันจะกระทืบแกให้เละเลยอุ้ยตัวมันก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่ขนาดเราตัวใหญ่แล้วนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม อ่าอยู่ <laughs> ป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับ พอไหม พอแล้วป้องกันสองก็พอแล้วมาเลย <laughs> ตายซะทีนี้แหละนี่นะ อย่าทำให้ฉันไข่หน้าอย่าทำให้ฉันดูแย่ มาเลย <laughs> อืมสาเสีย T-REX ตัวแรกไปเลยนะครับอืม <laughs> ไม่มีประโยชน์ต่อไปแล้วนายจะป้องกันยังไงก็เอาชนะฉันไม่ได้ <laughs> ถึงตายฉันเอาคืนมึงแหละตายซะเถอะ นี่นะ เจ็ดจุดสองลิตรตายซะ <laughs> เออทำไมมันไม่บินหนีวะเออไม่เข้าใจนะ <laughs> โอเค โอ้ยกสองกว่าจะชนะได้นะครับแพ้เละเทะเลยทีเดียว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรมายกสุดท้ายนะครับจัดให้มันหนักๆไปเลย <laughs> เอานี้ไปตัวหนึ่งนะครับโอ้โหกินเนื้อเราไม่เหลือแล้ววะอืมแต่ว่าก็ไม่ต้องแข่งมากก็ได้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวกัดแม่งให้หมดเลย <laughs> มาลุย <laughs> ไม่ต้องแข่งมากก็ได้ใช้สูตรนี้นะครับไม่ต้องแข่งมากก็ได้โจมตีไปเลย ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ปับ ตายไหม <laughs> เออต้องให้เอาจริงกันหน่อยนะอืมเปลี่ยนตัวมาฉันก็ไม่กลัว กล้าเปลี่ยนไหมไม่กล้าเปลี่ยน มันโอ้ยมามันเก็บสแต็กไว้มันก็คือตายตายอย่างเดียว <laughs> เรียบร้อย โหดเรามายังโหด ทีนี้เราจะไม่เหมือนทุกตาที่เล่นมา ชิบหายแล้วมันมีสามโอ้ยยังล้มเราไม่ได้ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนั่นไงเกือบตายอ่ะ <laughs> ขนาดทำอะไรเราไม่ได้นะครับเราก็ยังเกือบตายหนึ่ง สองก็พอเก็บไว้เพื่อนหนึ่งนะครับอืมตายซะโมโหไม่นะ <laughs> นั่นไงเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับอืม <laughs> ลองแก้มาเลย <laughs> แก้อะไรแก้ไม่ได้แล้ว นาทีนี้ความเดือดมันต้องมีโจมตีสองเก็บไว้หนึ่งอีกฉลาดจัดจัด <laughs> ฉันนี่แหละจะล้างแค้นให้เราเพื่อนๆทั้งหลาย <laughs> เตรียมตัวตายได้แล้ว เฮ้ย เตรียมตัวตายดีไหมหรือว่าจะเก็บไปทำไม่ตายดีวะเออเก็บไปทำไม่ตายไม่ไม่ตายอ่ะจะจัดการไปเลย <laughs> ไม่ไม่ตรงไม่ตายแล้วกัดมึงเงี้ยแหละ ไม่นะเรียบร้อย <laughs> ชนะไปแล้ว <laughs> โอเค ทำเราเสียไปโอ้โหร้อยฟอแบงค์เลยนะ อุตส่าห์เก็บมาเออแปดพันฝ่าก็เหลือเจ็ดพันเก้าอีกแล้ว <laughs> อ่ะผมว่าผมได้ห้าร้อยอยู่แล้วเพราะว่าปกติผมก็เปิดได้ห้าร้อยนะถ้าได้เจ็ดแปดร้อยนี่ก็ถือว่าโชคดีจะจัดปัด ตุ๊ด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 เฮ้ยวันนี้ได้แปดร้อยว้าวว้าว ได้มากกว่าทุกที <laughs> แจ๋วโอเค อีกเจ็ดร้อยห้าสิบไม่เปิดแน่นอน <laughs> อ่ะ พอดีฟ้าเป็นเช้าที่แม่งโคตรดูเดือดเลย <laughs> เออแพ้ไปหลายตาติดเลยนะอืมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตัวผมเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับอุ๊ยมันเต็มอะขายแล้วกันโอเค ก็ทุกคนที่เล่นเกมนี้ตามผมมานะครับเออถึงเลเวลจะน้อยจะอะไรก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่นะเห็นไหมก็แพ้รัวๆเหมือนกันถ้าพี่ไม่ตัดทิ้งมั่งอ่ะ อ่ะ ส่วนวันนี้ ต้องพูดอะไรต่อดีอ่ะเอ้ยพอแค่นี้แหละนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเออแล้วก็ ฝาก พอกดติดตามแล้วเออ subscribe คือคือติดตามแหละพอกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกเหมือนคลิปนี้ไง <laughs> ตัวนี้ผมนายป๊อปแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> โคตรตึงเลยว่ะ